สวัสดีนักเรียนชั้นม.6 ทุกคนด้วยนะครับ วันนี้เชื่อตังก็จะมาสอนเรื่องของ ประวัติกีฬาปิงปองหรือว่าเทเบิลเทนนิสนะครับ ในเรื่องปิงปองเนี่ยเชื่อจะออกสอบประมาณ 20 ข้อ จาก 45 ข้อ มันคือครึ่งหนึ่งของข้อสอบเลยนะ เพราะฉะนั้นแล้วตั้งใจดูตั้งใจฟังให้ดีนะครับ ส่วนแรกจะเป็นในเรื่องของประวัติกีฬาปิงปอง กีฬาปิงปองเนี่ยได้เริ่มขึ้นครั้งแรกในปีคศ 1890 ที่ประเทศอังกฤษ โดยในอดีตเนี่ยอุปกรณ์ที่ใช้เนี่ยจะเป็นไม้หุ้มหนัง ลักษณะเนี่ยมันจะคล้ายๆกับไม้ในปัจจุบันที่เราตีนั่นแหละ แต่อาจจะยาวกว่านิดนึงนะครับ แล้วก็ลูกมันจะเป็นลูกเซลลูลอยด์ที่ทำจากพลาสติกกึ่งสังเคราะห์นะครับ ในเวลาต่อมาเนี่ยเขาถึงได้เปลี่ยนมาเป็นลูกปกติ นะครับ กีฬาปิงปอง ที่มาของชื่อก็คือ ง่ายๆเลยเบสิกมันคือเสียงเวลาเราตี ปิ๊กปอกปิ๊กปอก แล้วก็ คนนะก็เลยนำเสียงตรงนั้นน่ะมาเรียกต่อๆกัน มันก็เลยเพี้ยนกันมาได้ยินกันมาต่อต่อกันมาว่าเป็นปิงปองนะครับ ในส่วนของสไลด์ถัดไป สไลด์ถัดไปเนี่ยจะเป็นในเรื่องของกติกานะครับ แต่เราจะเริ่มจากการเสิร์ฟและรับลูก การส่งลูกที่ถูกต้องนะครับ ลูกจะต้องอยู่ที่ฝ่ามือแล้วโยนขึ้นไปในอากาศ สูงไม่น้อยกว่า 16 เซนติเมตร ก็ตามรูปที่เชอแนบไว้เลยเนาะ แต่ในความจริงแล้วเนี่ยคงไม่มีใครมานั่งวัดเราหรอกว่าวันนี้เราตี <laughs> เราโยนมันกี่เซนกี่เซนนะครับ ส่วนใหญ่แล้วเราก็ใช้โยนตามความถนัดของเรานะครับ แต่แค่รู้ไว้ว่ามัน มีกติกาข้อนี้อยู่นะ อะไรประมาณนี้ ในส่วนของข้อที่ 2 การรับลูกที่ถูกต้อง เมื่อลูกเทเบิลเทนนิสถูกตีข้ามตาข่ายมากระทบแดนเรา ครั้งเดียว เราต้องตีกลับให้ข้ามตาข่าย อันนี้เป็นเบสิกของการเล่นปิงปองอยู่แล้ว ถ้าคู่ต่อสู้ตีลงมาลงฝั่งเราหนึ่งครั้ง เราต้องตีกลับให้ข้ามตาข่ายไปลงฝั่งคู่ต่อสู้ แค่นั้นเอง อันนี้ทุกคนหลายๆคนที่เล่นปิงปองอยู่หรือว่าไม่ได้เล่นก็น่าจะพอทราบกันอยู่แล้ว ในข้อที่ 3 นะครับ ต้องเสิร์ฟใหม่เมื่อลูกที่เสิร์ฟแล้วพลิกตาข่ายข้ามไปตกแดนคู่ต่อสู้ อันนี้เรียกง่ายๆเลยคือการพลิกเน็ต ถ้าเสิร์ฟไปแล้วพลิกเน็ต หรือคู่ต่อสู้เสิร์ฟแล้วมาพลิกเน็ตมาลงฝั่งเรา ต้องเสิร์ฟใหม่ ยกเว้น เวลาที่เราเสิร์ฟแล้ว เสิร์ฟไปแล้วปุ๊บไม่พลิกเน็ต ตีโต้กันไปโต้กันมา แล้วเกิดการพลิกเน็ต อันนี้ไม่ต้องเริ่มใหม่ ถือว่าเล่นต่อไปได้เลยนะครับ แต่ถ้าเสิร์ฟพลิกเน็ต ก็ต้องเสิร์ฟใหม่ไปเรื่อยๆ เสิร์ฟพลิกก็ต้องเสิร์ฟใหม่ เสิร์ฟใหม่ เสิร์ฟใหม่ ทำอย่างเงี้ยวนไป แต่มันคงยากนะ ถ้าใครจะเสิร์ฟพลิกเน็ต อ๋อที 4-5 ลูก 6-7 ลูกเงี้ยนะ ไม่คงยากคงไม่ง่ายขนาดนั้น ในข้อ 4 ถ้าแต้มเป็นเลขคู่ให้เสิร์ฟลงทางขวา ถ้าแต้มเป็นเลขคี่ให้เสิร์ฟลงทางซ้าย อันนี้ต้องอธิบายก่อนนะครับว่ามันเฉพาะของ ประเภทคู่ มันจะมีประเภทคู่และประเภทเดี่ยวนะครับ เดี๋ยวจะมาแยก ให้ฟังอีกที และต้องเปลี่ยนเสิร์ฟทุก2คะแนน หมายความว่า ไม่ว่าเราจะตีเสียตีได้ เราจะต้องได้เสิร์ฟแน่ๆ2ลูกติด ถึงจะเปลี่ยนไปให้ทางฝ่ายตรงข้ามได้เสิร์ฟ ก็ในส่วนในของสไลด์ถัดไปนะครับ จะเป็นเรื่องของประเภทของการแข่งขัน การแข่งขันนะครับ มี2ประเภท คือประเภทเดี่ยวและประเภทคู่ เดี๋ยววันนี้เราจะมาแยกเจาะจงกันเลยว่าประเภทเดี่ยวเป็นไง ประเภทคู่เป็นไงนะครับ เรามาดูในส่วนแรกก่อน กติกาการเล่นประเภทเดี่ยว ข้อ 1 ขณะส่งลูกต้องให้อีกฝ่ายเห็นลูกตลอด ห้ามบังหรือห้ามจงใจหมุนลูก ก็คือตอนโยนเนี่ยเราต้องแบมือครับ ให้อีกฝ่ายเห็นลูกชัดเจนนะครับ แล้วก็โยน แล้วก็เสิร์ฟนะครับ ห้ามจงใจหมุนลูกหรือว่าทำการปั่นลูกเองอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็ข้อที่2 ผู้ส่งลูกและรับลูกจะตีโต้จนฝ่าจะเกิดเสียหรือลูกไม่อยู่ในการเล่น อันนี้ก็เบสิกนะ พื้นฐานของการตีปิงปองอยู่แล้ว ข้อ 3 เมื่อผู้ส่งได้ส่งลูกครบ2ครั้ง ฝ่ายรับจะเป็นผู้ส่งบ้าง อันนี้ก็อย่างที่เชอร์บอกนะครับว่าถ้าเราเสิร์ฟ2ครั้งและเราจะผลัดกันเสิร์ฟกับฝ่ายตรงข้าม ยกเว้นว่า ฝ่ายทั้ง2ฝ่ายเนี่ย ทำคะแนนได้10คะแนนเท่ากัน หรือที่เราเรียกกันว่าดิวที่เราเล่นกันอยู่ทุกวันเนี่ยที่เราเรียกว่าดิวนะ นั่นแหละคือการทำคะแนนได้10คะแนนเท่ากัน ก็จะเปลี่ยนเป็นจากการ เสิร์ฟคนละ2ลูกเป็นผลัดกันเสิร์ฟคนละลูก หรืออีกกรณีหนึ่งคือ เมื่อนำระบบการแข่งขันแบบเร่งเวลามาใช้นะครับ ก็ต้องเสิร์ฟฝ่ายละลูกเหมือนกัน ใน3ข้อนี้ถ้าคนที่เล่นปิงปองอยู่บ่อยๆก็น่าจะพอรู้อยู่แหละเพราะส่วนใหญ่เราก็ตีเดี่ยวกันอยู่ประจำอยู่แล้วนะครับ ก็เดี๋ยวจะไปดูสไลด์ถัดไปกันเลย ในข้อ 4 นะครับ ในการแข่งขันประเภทบุคคลเนี่ย จะสามารถจัดการแข่งขันได้ทั้งแบบ2ใน3 3ใน5และ4ใน7แต่ส่วนใหญ่แล้วอ่ะมันจะแข่งแค่แบบ3ใน5และ4ใน7 2ใน3เนี่ยให้เด็กๆแข่งละมันจะเริ่มน้อยละ ระดับนานาชาติแหละจะเริ่มใช้แค่3ใน5กับ4ใน7นะครับ อันนี้ออกสอบนะครับ ข้อสอบก็จะถามประมาณว่า ในการจัดการแข่งขันเนี่ยเราสามารถจัดแบบไหนได้บ้าง เราก็ควรรู้ไว้นะครับว่ามันจัดได้ทั้ง2ใน3 3ใน5และ4ใน7ประมาณนี้ ส่วนข้อ 5 ผู้ตัดสินจะปรับแพ้ทันทีหากผู้เล่นมาเลยเวลาที่กำหนดแข่งขัน 5 นาที นับจากเวลากำหนดแข่งขันนะครับ หรือหากแบบเลยเวลากำหนดมาแล้วเนี่ย ก็จะนับจากเวลาที่เรียกตัวมาทำการแข่งขัน คือง่ายๆเลยก็คือเรามาช้ากว่าเวลาการแข่งขันเนี่ย 5 นาที เราโดนปรับแพ้แล้ว นะครับ ก็ในส่วนข้อ 6 ทำคะแนนได้ 11 คะแนนก่อนจะเป็นฝ่ายชนะ ยกเว้นถ้าผู้เล่นทั้งสองฝ่ายทำคะแนนได้ถึง 10 คะแนนเท่ากัน จะต้องเล่นต่อไปโดยฝ่ายใดทำคะแนนได้มากกว่าอีกฝ่าย 2 คะแนน จะเป็นผู้ชนะนะครับ อันเนี้ย แต้มของปิงปองอ่ะ ใครทำถึง 11 ได้ก็ชนะ ส่วนถ้าสมมุติท่านเสมอกัน 10-10 ก็จะเรียกว่าดิว นะครับ และถ้าผู้เล่นที่ทำผิดกติกา ก็จะเสียคะแนนทันที หรือ อาจจะขึ้นอยู่กับดุลยพินิจของกรรมการ ดูความหนักเบาดูความว่า มันสมเหตุสมผลไหม คือเขาพลาดตรงไหนอะไรยังไง ก็นี้ขึ้นอยู่กับกรรมการอีกทีหนึ่ง นะครับ ก็เดี๋ยวเชอร์ จะให้ดู วิดีโอการแข่งขันในการแข่งขันแบบประเภทเดี่ยว ถ้าเราได้ดูวิดีโอการแข่งขันเนี่ย มันจะทำให้เราเข้าใจในทุกๆด้านมากยิ่งขึ้น มันจะมองเห็นภาพไปอีก step หนึ่งนะครับ การที่เชอร์มานั่งอธิบายเนี่ย บางคนอาจจะแบบมองภาพไม่ออก เนี่ยเชอร์ก็จะให้นั่งดูการแข่งขันนะครับ ก็ในคลิปเนี่ยจะเป็นการแข่งขันซีเกมที่มาเลเซียนะครับ ระหว่างไทยกับสิงคโปร์ ซึ่งตอนเนี้ยไทยโดนนำไปแล้ว1เซต ก็ตัวแทนประเทศไทยเนี่ยจะชื่อสุธาสินีเสวตบุตร ส่วนของสิงคโปร์ นะดูหน้าจีนมาเลย แน่นอนแล้วมันโอสัญชาติมานะครับ ชื่อว่า เฟิงเทียนเวย เฟิงเทียนเวยเนี่ยมีดีกรีถึงขนาดเคยเป็นอันดับ 2 ของโลกเลยนะครับ และในรายการเนี้ยน่าจะเป็นมือวางอันดับ 3 ถ้าจำไม่ผิดนะ ก็เนเชอร์ตัดมาท้ายเกมไปเลย ก็10คะแนนนะครับจะนับเป็น game point นะ เพราะว่าอีกคะแนนเดียวก็จะ ชนะละ เกมเนี้ยค่อนข้างสำคัญนะ เพราะว่าไทยโดนอยู่แล้ว1เซตนะครับ ถ้าไทยแพ้ 2 เซต 2-0 เซตเนี่ย ค่อนข้างที่จะ ต่างจาก 1-1 เซตนะ จะเหนื่อยขึ้น อีกหลายเท่าเลยนะครับ ก็สังเกตได้จากผู้เล่นก็ได้ ดูค่อนข้างที่จะมีอาการแบบ ตึงนะ เพราะเป็นเกมที่สำคัญนะครับ เนี่ยดูมีอาการ ดีใจหรือว่าแบบ ค่อนข้างที่จะ ลุ้นในทุกแต้ม ตอนนี้ก็เสมอกันแล้ว 10-10 10-10 นี้เราก็จะต่อไปใครได้2แต้มก่อนก็จะชนะนะครับ เกมค่อนข้างสนุกนะ เพราะว่าสู้ได้อย่างสูสี และอย่างที่บอกก็เฟิงเทียนเว่ยเนี่ยเคยเป็นมือวางอันดับ2ของโลก โอ้เพราะฉะนั้นแล้วฝีมือมันเทพอยู่แล้ว ของไทยนี่ก็ถือว่าไม่ธรรมดานะ สู้ได้ขนาดเนี้ย ก็นี่เชิดตัดมาตอนท้ายคลิปแล้ว เซตนี้ก็เป็นของไทยไปนะครับ เซตนี้ถือว่าสู้ได้อย่างสุดมันเลยนะครับ 15-13 ก่อนจะหมดคลาสกันไป ขอแจกงานนิดนึง ทั้ง 5 ข้อนี้เชอบอกให้เลยว่าออกสอบ เนื้อหาจะอยู่ในสไลด์ที่เชอให้ไปนั่นแหละนะครับ ก็ให้นักเรียนเขียนโจทย์และตอบคำถามลงในกระดาษ A4 หรือกระดาษอะไรก็ได้กระดาษสมุด กระดาษอะไรที่เราสะดวก แล้วก็ถ่ายรูปมาให้เชอดู ส่งมาในไลน์เชอนะครับสำหรับวันนี้ก็คงมีเท่านี้เนาะใน part 1ของกีฬาเทเบิลเทนนิส ก็เดี๋ยวเราจะมี part 2ในสัปดาห์หน้านะครับ ยังไงในวันนี้ก็คงลากันเพียงเท่านี้นะครับ แล้วก็ดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับ สวัสดีครับ